สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาตามทางสายมูนะคะ พอดีมีเพื่อนสายมูแนะนำมาว่า ถ้าเราชีวิตติดขัดหรือมีอุปสรรคอะไร ให้นำธูปเทียน ไฟแช็กนะคะ ไปถวายตามสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะแล้ววันนี้เราก็มีโอกาสได้ผ่านมาที่ศาลพระพรหมนั่นเองนะคะ ก็เลยถือโอกาสถวายธูปหอมนะคะ เพื่อที่ใครผ่านไปผ่านมาจะได้ใช้ธูปหอมของเราเนี่ยกราบสักการะพระพรหมจ้าแล้วในม้วนธูปนะทุกคนมันก็มีธูปไอ้ไข่เราก็ได้จุดแล้วนี่เลยนะจ๊ะทุกคนรางวัลที่1อยู่ที่ตาทุกคนแล้วนะ มองเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ ก็ลองไปเสี่ยงโชคดูนะคะ ทุกคนเล็กๆน้อยๆพอเป็นกระใสนะคะ ส่วนใครที่อยากขอพรพระพรหมนะคะทุกคนก็สามารถขอกันได้นะตอนนี้เลย ส่วนใครที่ชีวิตติดขัดทำอะไรไม่ราบรื่น ก็ลองดูนะไม่มากมายเลยนะ แค่ถวายธูปเทียนนะคะ แล้วก็ไฟแช็กตามสถานที่ต่างๆนะทุกคนทำแล้วสบายใจก็ถือว่าสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วจ้า